การตีกันทะเลาะกันอะไรเงี้ยมันก็ปกติ ลิ้นกับฟันอลินอลัน
เออ confirm หน่อยเดี๋ยวมีงานคู่ให้เห็น
ไปเจอกัน ก็เหมือนเดิมครับหมายความว่าสำหรับพี่ก็มองว่าการตีกันทะเลาะกันอะไรเงี้ยมันก็ปกติครับผมพี่ว่ามันก็ <laughs> พี่ก็ทะเลาะพี่ทะเลาะกับตัวเองบางวันพี่ก็ทะเลาะ อย่าจับตาหนูเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวมันเคือง ก็จริงๆพี่ว่าก็พอเราทำงานอยู่ตรงนี้พี่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับผมที่คนจะจับตาก็ดีใจครับที่แบบเหมือนทุกคนให้การ support มากกว่า แล้วก็เรื่องทะเลาะกันเรื่องตีกันเนี่ยพี่ว่าก็มันจะสิ้นปีแล้วนะคะ
เออ มันจะเลี้ยงมันจะแล้วไหม
มันจะแล้วไหมเนี่ยเดี๋ยวรอเจอกัน
เออซึ่ง
feel ลิ้นกับฟันอะไรอย่างงี้ไหม
ลิ้นกับฟันอลินอลันไม่ใช่ ก็พี่ว่าโหเรารู้จักกันมานานมากครับผม10 ปีแล้วแล้วก็พี่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ ก็ยังมองว่ามันปกติอยู่นั่นแหละครับผม
เออคือตั้งแต่ข่าวมันออกมาอะไรเงี้ย มีโอกาสได้คุยกันบ้างไหมอะแบบเมามอยใด
คุยนะครับ คุยเลยแล้วก็มีโอกาสเจอกันด้วยแล้วก็ยังทำงานด้วยกันอยู่ส่วนใหญ่ใครงอนใครแหละครับมันแล้วแต่เรื่องนะฮะเราก็มีงอนเขาบ้างเขาก็งอนเราบ้าง
ๆไม่งอนกัน
รอบนี้ใครงอนใคร
โอ้
งอนกันทั้งคู่
อ่าโอเค
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ confirm แฟนๆแต่ละกันที่เขาแบบ
เออ confirm หน่อยเดี๋ยวมีงานคู่ให้เห็น
ไปเจอกันงานเขาดาว